จ้าพี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นโละเสื้อผ้าเด้อพี่น้องก็คือว่าเสื้อผ้าตัวไหนที่เพิ่นใส่แล้วใส่แสดงคอนเสิร์ตหรือใส่ถ่ายงาน หรือใส่แสดงคอนเทนต์อะไรก็แล้วแต่น่ะ เพิ่นก็จะโละนะคะ ส่วนมากเพิ่นจะใส่ประมาณครั้งหนึ่งหรือสองครั้งนี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นก็จะซื้อเซตใหม่นะคะพี่น้อง สมมุติว่าเซตนี้ใส่แล้วก็จะเก็บเก็บเก็บท่อนๆกันไว้นะคะ ถ้าเพิ่นอยากเอาให้ไผเพิ่นก็เอาให้พี่น้อง สมมุติว่าเพิ่นจะเบิ่งว่าเออกางเกงตัวนี้เหมาะกับคาแรคเตอร์นักร้องคนใดจังซี้เพิ่นก็เอาให้คือจั่งก้องวายุจังซี้เพิ่นก็เอาให้เด้พี่น้อง แล้วก็กางเกงนะเพิ่นบอกว่ากางเกงตัวนี้เหมาะกับน้องลีโอ คือน้องลีโอแฮงจังซี้นะพี่น้อง เพิ่นก็สิเก็บไว้ให้ลีโอจังซี้นะ ส่วนเสื้ออีหยังต่างๆของเพิ่นก็มีแต่โตงามๆเด้พี่น้อง ส่วนใหญ่เสื้อบอสบิ๊กอ่ะจะมียี่ห้อสวยๆนะ พวกแชปพวกอะไรต่างๆ แล้วก็มียี่ห้อบ้าง เยอะมียี่ห้อนี่มีก็มีแต่ตัวแพงๆเด้พี่น้อง เพราะว่าอีหยังเพราะว่าเพิ่นเป็นนายห้างแล้วบัดนี้ เวลาเพิ่นไปออกงานทีวีหรือว่า งานแสดงคอนเสิร์ตรถแห่หรือว่าคอนเสิร์ตเทิงเวทีในผับในบาร์อีหยังต่างๆน่ะ เพิ่นก็จะต้องใส่ชุดที่มันสวยใหม่ทันสมัยวัยรุ่นจังซี้นะพี่น้อง เพราะว่า costume ของเพิ่นน่ะ พี่มะเดี่ยวน่ะเป็นคนจัดแจงให้เพิ่นแล้วก็สมมุติว่าเสื้อผ้าเซตนี้โละแล้วแม่นบ่เพิ่นก็สิไปช้อปปิ้งใหม่ พี่มะเดี่ยวเป็นคนไปช้อปปิ้งหาซื้อเสื้อผ้าให้อย่างนี้นี่นะ บางทีบอสบิ๊กก็ไปหาซื้อเอง บางทีบอสบิ๊กก็ไปหาซื้อกับพี่มะเดี่ยวอย่างนี้นะ เพราะว่าพี่มะเดี่ยวนี่แกจะเป็นคนดูแลบอสบิ๊กก็คือดูแลหลายอย่างเลยนะทุกคนเสื้อผ้าหน้าผมจังซี้นะ เพราะว่าคาแรคเตอร์ของเพิ่นตอนนี้นะเพิ่นแต่งโตเป็นแบบสไตล์แบบ คือให้มันสมวัยวัยรุ่นจังซี้นะพี่น้อง คือจั่งตะกี้ตะกอนสมัยตะกอนน่ะบอสบิ๊กเพิ่นแต่งโตแบบว่า เหมือนแต่งตัวเหมือน แก่กว่าอายุจังซี้นะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เพิ่นปรับเปลี่ยนการแต่งกายค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนั้นบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านน่ะไลฟ์สดอยู่ แล้วมี FC น่ะคอมเมนต์เด้อ FC คอมเมนต์พี่น้อง FC เพิ่นขอรถเข็นจากบอสบิ๊กค่ะ เพราะว่า FC เพิ่นมีลูกได้2 เดือนแล้วแหละ เด็กแรกเกิดเนาะค่ะ บอสบิ๊กเพิ่นก็เลยบอกว่าอยู่บ้านเพิ่นน่ะมีรถเข็นอยู่3-4คันนี่แหละ เพราะว่าลูกเพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้วเนาะนาริตาโตเกียวน่ะเริ่มใหญ่แล้วจังซี้นะแล้วบัดนี้ FC เพิ่นก็คือสิบ่มีอีหลีนั่นแหละพี่น้องเพิ่นก็เลยขอจังซี้นะจ้ะบอสบิ๊กก็เลยว่าเออถ้าอยากได้อีหลีก็ทักข้อความมาเด้อทักข้อความมาจังซี้นะพี่น้องเออเพิ่นก็สิจัดแจงอีหยังนั่นแหละค่ะก็ประมาณนี้เนาะก็ FC ก็ประทับใจนะทุกคนที่บอสบิ๊กก็แบบ ให้ความช่วยเหลือ FC จั่งซี้นะเนาะจ้ะ ก็มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จั่งซี้ล่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ สวัสดีจ้า